ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าให้ข้อคิดมาฝากกันนะครับ เรื่องเขียนไว้บนผืนทราย มีเพื่อนสนิทสองคนที่กำลังเดินทางอยู่กลางทะเลทราย เมื่อเดินทางไประยะหนึ่ง ก็เกิดการโต้เถียงกัน เพื่อนคนหนึ่งถึงโกรธมากกับถึงกับตบหน้าเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพื่อนคนที่ถูกตบหน้าไม่ว่าอะไรสักคำเดียว แต่กลับเขียนข้อความไว้ที่ผืนทรายว่า วันนี้เพื่อนรักของฉันตบหน้าฉัน พวกเขาเดินทางกันต่อไป จนกระทั่งพบแหล่งน้ำกลางทะเลทราย พวกเขาตัดสินใจอาบน้ำที่นั่น เพื่อนคนที่ตบหน้าก็เกิดจมน้ำ โชคดีที่เพื่อนอีกคนช่วยชีวิตไว้ เมื่อเขาหายตกใจจากการจมน้ำเขาก็จารึกข้อความไว้ที่ก้อนหินไว้ว่า วันนี้เพื่อนรักของฉันช่วยชีวิตฉันไว้ เพื่อนคนที่ช่วยชีวิตเขาและเพื่อนที่ช่วยชีวิตเขา และตบหน้าเขารู้สึกแปลกใจในการกระทำของเขาจึงเอ่ยปากถามว่า ตอนที่ฉันทำร้ายเธอทำไมเธอเขียนลงบนผืนทราย แต่ตอนนี้ทำไมเธอสลักลงบนหิน เพื่อนอีกคนยิ้มและตอบว่า เมื่อเพื่อนทำร้ายเราเราควรเขียนลงบนผืนทราย เพื่อให้สายลมแห่งการให้อภัยพัดมา และลบมันทิ้งไปแต่เมื่อมีความประทับใจเกิดขึ้น เราควรจะจารึกไว้ในศิลาแห่งความทรงจำจากใจ ศิลาแห่งความทรงจำจากใจ ซึ่งสายลมไม่อาจทำให้มันเลือนลางได้ เรามีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิต สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้คือ ให้จดจำแต่สิ่งดีๆ และให้อภัยกับสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้น เราอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะคิดให้ดีได้นะครับ วันนี้ผมจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ